อภินิหารหลวงพ่อเปียกหนุ่มบุกทุบโลงแก้วเผาสรีระสังขาร เก็บนานกว่าห้าสิบเก้าปีไม่ไหม้ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนะคะเมื่อ หนุ่มบุก ทุบโลงแก้วเผาสรีระสังขารของหลวงพ่อเปียกเกจิชื่อดังทางภาคใต้นะคะ แต่ไม่ไหม้ไฟเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ เมื่อ วันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะคะ ตำรวจสภ.ท่าแซะนะคะ ได้ควบคุมตัวนายศักดิ์หฤทธิ์หรือนุกมาน้อยอายุยี่สิบหกปีอยู่ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์สี่หมู่สี่ตำบล หงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรมาสอบสวนดำเนินคดีหลังเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสองนาทีของวันที่แปดนะคะ จากภาพวงจรปิดนะคะจับภาพได้ในขณะที่ หนุ่มนุ่งกางเกงขาสั้นลายพรางไม่ใส่เสื้อนะคะ เดินถือมีดพระแบบมีด้ามและถังใส่น้ำมันบุกเข้าไปในมณฑปข้างโบสถ์ภายในวัดนาสร้างตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะแล้วใช้มีดพระทุบโลงแก้วจนแตกจากนั้นได้ลาดน้ำมันจุดไฟเผาสรีระสังขารหลวงปู่เปียกเกจิชื่อดังของจังหวัดชุมพรที่เก็บสรีระสังขารไว้ตั้งแต่มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะคะ โดยผู้ก่อเหตุดังกล่าวนะคะชื่อนายศักดิ์หฤทธิ์นะคะมีอาการติดยาบ้าอย่างหนักจนหลอนนะคะเมื่อนำตัวไปตรวจสารเสพติดพบปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ จากการสอบถามนะคะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะว่าช่วงเย็นของวันที่หกมกราคมนะคะเขาได้เสพยาบ้าไปสองเม็ดนะคะจนกระทั่งตอนเช้ามืด ก่อเหตุได้ฝันว่ามีหลวงพ่อแพร ซึ่งได้ละสังขารนานแล้วเข้าฝันบอกให้เขาไปเผา สังขารของหลวงปู่เปียกที่วัดนาสร้างนะคะจากนั้นเมื่อตอนตื่นมาตอนเช้านะคะเขาจึงขับจักรยานยนต์แล้วก็นำเอามีดพระติดตัวมาด้วยนะคะแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเบนซินจากร้านค้าในหมู่บ้านจำนวนหนึ่งลิตรราคาสามสิบห้าบาทใส่แกลลอนแล้วขับมุ่งหน้าไปที่วัดนาสร้างนะคะแล้วเดินเข้าไปในมณฑปใช้มีดพระทุบกระจกโลงแก้วที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกจนแตกนะคะแล้วใช้น้ำมันเบนซินราดจุดไฟเผา จากนั้นได้วิ่งออกมาเจอพระสงฆ์รูปหนึ่งเข้ามาขวางจึงกระโดดถีบแล้วก็ชกหน้าไปหนึ่งครั้งนะคะก่อนจะวิ่งไปขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป อยู่ที่บ้านพี่สาวในพื้นที่ตำบลซับอนันต์นะคะกระทั่งตำรวจมาจำจับตัวได้นะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับตัวได้แล้วนะคะ แจ้งข้อกล่าวหา วางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เสพเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะ โดยผิดกฎหมายนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ จากการสำรวจที่วัดนาสร้างนะคะ เพื่อสำรวจความเสียหายนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเขม่าไฟและก็สรีระสังขารของหลวงปู่เปียกอยู่ภายในอุโบสถนะคะ โดยห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ เนื่องจากกลัวว่าจะมีการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพที่ไม่เหมาะสม แล้วนำไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นะคะ ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากทราบข่าวก็ทยอยต่าง ออกมาที่วัดนะคะ พร้อมกับสาปแช่งคนที่มาจุดไฟเผาสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกที่เก็บไว้ในโลงนานหลายปีนะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อมีคนร้ายมาเผาสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกนะคะ ทำให้ พระที่เห็นเหตุการณ์นะคะ มาช่วยกันดับไฟนะคะ จนมอดสนิทใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าไฟ ได้ไหม้เพียงจีวรที่ห่อร่างของหลวงปู่เปียกเท่านั้นนะคะ ส่วนสรีระสังขารมีเพียงคราบดำๆจากเขม่าวควันไฟเท่านั้น ไม่ได้ไหม้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งสร้างความ ประหลาดใจให้กับ ชาวบ้านเป็นอย่างมากนะคะ ว่าปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ นายสมบูรณ์แก้วเจริญอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ไวยาวัจกรวัดนาสร้างนะคะ กล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องสะเทือนใจของชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดชุมพรอย่างมาก ซึ่งสังขารหลวงปู่เปียกได้เก็บไว้นานในโลงแก้วมาตั้งแต่หลวงปู่เปียกมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นเวลา ห้าสิบเก้า ปีแล้ว เป็นพระสายพุทธคุณและก็พระนักปฏิบัติ และเป็นช่างศิลป์ ซึ่งพระพุทธรูปปางต่างๆ หลักใบเสมาสถูปเจดีย์ภายในวัดหลวงปู่เปียกจะเป็นผู้สร้างและหล่อด้วยตัวเองทั้งหมด เป็นเกจิอาจารย์ที่มีนักสะสมพระเครื่องและก็พุทธศาสนิกชนทั่วไป ให้ความเคารพศรัทธาจำนวนมาก โดยเฉพาะเหรียญรุ่นเสมาแสงอาทิตย์สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า มีพุทธคุณล้ำเลิศ ปัจจุบันหามาบูชาไม่ได้อีกแล้ว และมีราคาแพงมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์และก็ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เปียกที่คนร้ายบุกมาเผาสรีระสังขารท่าน ลุกไหม้กว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยกันดับได้สนิท แต่ไฟไหม้เพียงจีวรที่หุ้มสรีระสังขารเท่านั้น ในขณะที่สรีระสังขารของหลวงปู่เปี๊ยกไม่ได้รับความเสียหายยังคงอยู่สภาพเดิม หลังจากพ้นช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วจะต้องมา ทำการ จัดงานพิธีบำเพ็ญบุญครั้งใหญ่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านและก็ศิษยานุศิษย์ต่อไปนะคะ สำหรับประวัติหลวงพ่อเปียกนะคะ หรือพระครูอนุกูลกิจการนะคะ ที่วัดนาสร้างนะคะ หลังจากท่านมรณภาพได้เพียงเจ็ดวันสังขารของท่านกลับแข็งราวกับเป็นหินนะคะ ท่านมีนามเดิมว่าเปียก ศิษย์สกลราชเป็นบุตรของนายซิ่ง บุตรชายของขุนสกุลบ้าน รับร่อและนางยิ่ง หลานของพญาท่านแสะ ทุคราช พี่ชายของพญาชุมพร หลวงปู่ท่านเกิดในตระกูลชั้นสูง เกิดเมื่อวันอังคารขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนแปด ปีมะเสง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครั้งเมื่ออายุ สิบห้า ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดนาตาเมือง ตำบลคุหลิง อำเภอท่าแซะ เพื่อให้ได้ศึกษาหนังสือไทยและพุทธศาสนากับพระอาจารย์หนู ครั้งอายุล่วงได้ครบ ยี่สิบ ปีจึงทำการอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ณ วัดนาสร้าง โดยมีพระครูวาทีธรรมรส วัดสุบรรณนิมิตรเป็นผู้อุปชา พระอธิการศิลป์ พระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายา ปะทังโม หลวงพ่อเปียกหรือหลวงปู่เปียกปะทังโมนะคะ ท่านปั้นพระด้วยพระ เพื่อความเป็นพระ หมายความว่าท่านเป็นผู้มีจิตใจอันบริสุทธิ์เป็นพระอยู่แล้ว ท่านปั้นพระพุทธรูปขึ้นมา เพื่อเพิ่มความเป็นพระในใจท่านให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น วัดนาสร้างจึงมีศิลปกรรมอันควรแก่การทัศนา หลวงปู่เปียกมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิริรวมอายุ เจ็ดสิบ ปี ห้าสิบ พรรษา